ท่านผู้ชมครับไปดูเรื่องที่เกี่ยวข้องกับอิสราเอลแล้วก็กาซากันหน่อยนะครับกองทุนความมั่นคงแห่งชาตินอร์เวย์ครับถอนการลงทุนจาก Caterpillar นะครับบริษัทยักษ์ใหญ่เครื่องจักรก่อสร้างของสหรัฐและก็ธนาคารอิสราเอล5แห่งนะครับที่เกี่ยวข้องกับการละเมิดสิทธิของชาวปาเลสไตน์ในเวสต์แบงค์นะครับกองทุนความมั่นคงแห่งชาตินอร์เวย์ครับให้เหตุผลในการตัดสินใจถอนการลงทุนจาก Caterpillar เพราะมีความเสี่ยงที่ไม่สามารถยอมรับได้นะครับต่อการละเมิดสิทธิมนุษยชนของบุคคลอย่างร้ายแรงในสถานการณ์ความขัดแย้งนะครับการตัดสินใจเนี่ยเป็นไปตามข้อเสนอของคณะกรรมการจริยธรรมของกองทุนที่ลงความเห็นว่ารถบลูโดเซอร์ที่ผลิตโดยบริษัทยักษ์ใหญ่ของสหรัฐแห่งนี้เนี่ยนะครับที่กองทุนเข้าไปลงทุนเนี่ยนะครับ ถูกทางการอิสราเอลนำไปใช้ในการทำลายทรัพย์สินชาวปาเลสไตน์อย่างผิดกฎหมายและละเมิดกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศอย่างเป็นระบบขณะที่บริษัทไม่ได้ดำเนินการมาตรการใดๆเพื่อป้องกันการนำไปใช้เพื่อวัตถุประสงค์นั้นด้วย กองทุนความมั่นคงแห่งชาตินอร์เวย์นะครับเป็นกองทุนที่มีความมั่งคั่งแห่งชาติใหญ่ที่สุดในโลกด้วยมูลค่าการลงทุนเกือบ2ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ65ล้านล้านบาทในบริษัทกว่า 8,600 แห่งทั่วโลกก่อนการประกาศถอนการลงทุนนะครับกองทุนความมั่นคงแห่งชาตินอร์เวย์ก็ถือหุ้นในบริษัท Caterpillar เนี่ย 1.2% คิดเป็นมูลค่า 2,100 ล้านดอลลาร์หรือประมาณ 68,000 ล้านบาทตามข้อมูลของเดือนมิถุนายนนะครับนอกจากนี้กองทุนเพื่อความมั่นคงแห่งชาตินอร์เวย์ยังได้มีการถอนการลงทุนจากธนาคารอิสราเอลอีก 5 แห่งนะครับได้แก่ First International Bank of Israel FIBI Holding ธนาคารลูมิเลอิสราเอลธนาคารมิสซาฮีเตฟาฮอต และธนาคารฮาเปาลิมเนื่องจากให้การสนับสนุนทางการเงินแก่การก่อสร้างนิคมผิดกฎหมายในเขตยึดครองเวสต์แบงก์เป็นการกระทำที่ขัดกับกฎหมายระหว่างประเทศ สำหรับ Caterpillar นะครับมีสำนักงานใหญ่อยู่ที่ เออร์วิงรัฐเท็กซัสนะครับ แล้วก็ถูกองค์กรสิทธิมนุษยชนเนี่ยวิจารณ์มานานกรณีการขายรถบูลโดเซอร์ให้กับอิสราเอลหลายปีก่อนสำนักงานข้าหลวงใหญ่สิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติก็เคยส่งจดหมายถึง CEO ของบริษัทเตือนแล้วนะครับว่ารถปราบดินหรือว่ารถไถตีนตะขาบเนี่ยนะฮะรุ่น D9 และ D10 ถูกกองทัพอิสราเอลเนี่ยนำไปใช้ทำลายบ้านเรือนสวนผลไม้และพืชผลของชาวปาเลสไตน์นะครับกองทุนความมั่นคงความมั่งคั่งแห่งชาตินอร์เวย์เนี่ยนะครับก็ถูกกดดันทางการเมืองแล้วก็จากสาธารณะให้ถอนการลงทุนจากบริษัทที่เกี่ยวกับสงครามในกาซาและความเคลื่อนไหวของอิสราเอลในดินแดนปาเลสไตน์ประกาศเมื่อต้นเดือนนี้นะครับว่าจะทบทวนการลงทุนในบริษัทอิสราเอลในการตอบสนองคำร้องขอจากกระทรวงการคลังนอร์เวย์เองทางกองทุนก็ระบุด้วยว่าจะทบทวนเพื่อให้แน่ใจว่าบริษัทเหล่านั้นปฏิบัติตามเกณฑ์ด้านจริยธรรมแต่จะไม่ถอนการลงทุนทั้งหมดในบริษัทอิสราเอลครับ
ครับคุณผู้ชมครับไปที่ออสเตรเลียกันหน่อยแล้วกันนะครับเมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีแอนโทนีอัลบาเนซี ได้ออกมาแถลงนะครับว่าหน่วยข่าวกรองของออสเตรเลียนั้นสอบสวนจนได้ข้อสรุปที่น่ากังวลอย่างยิ่งว่าอิหร่านนั้นอยู่เบื้องหลังการลอบวางเพลิงร้านอาหารยิวที่ชื่อว่าลูอิสคอนเทนติตัลคาเฟ่ในย่านบอนไดนครซิดนีย์เมื่อเดือนตุลาคมปี 2567 แล้วก็วางเพลิงโบสถ์อาดาสอิสราเอลในนครเมลเบิร์นเมื่อเดือนธันวาคมปี 2567 โดยอัลบาเนซีบอกว่า2เหตุโจมตีซึ่งไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นการกระทำที่ก้าวร้าวไม่ธรรมดาและเป็นอันตรายต่อประเทศอื่นบนผืนแผ่นดินของออสเตรเลียถือเป็นความพยายามบ่อนทำลายความสมัครสมานในสังคมและบ่มเพาะความขัดแย้งในชุมชนของเราออสเตรเลียไม่สามารถยอมรับได้อย่างสิ้นเชิงจึงขอประกาศให้ทางด้านอามัดซาเดกีเอกอัครราชทูตอิหร่านประจำกรุงแคนเบอร์ราเป็นบุคคลไม่พึงประสงค์และก็สั่งให้นายซาเดกีกับเจ้าหน้าที่อิหร่านอีก3คนเดินทางออกจากออสเตรเลียภายใน7วันขณะเดียวกันนั้นยังมีคำสั่งถอนเอกอัครราชทูตออสเตรเลียในอิหร่านและระงับการปฏิบัติงานในสถานทูตที่กรุงเตหะรานไว้ก่อนซึ่งเวลานี้นักการทูตออสเตรเลียทั้งหมดปลอดภัยและอยู่ในประเทศที่3นอกจากนี้ออสเตรเลียยังออกกฎหมายขึ้นบัญชีกองทัพพิทักษ์การปฏิวัติอิสลามอิหร่านหรือว่า IRGC นะครับเป็นองค์กรก่อการร้ายออสเตรเลียนั้นมีสถานทูตอิหร่านตั้งแต่ปี 2510 นะครับด้านเพนนีวองรัฐมนตรีต่างประเทศออสเตรเลียบอกว่าเป็นครั้งแรกนับจากสงครามโลกครั้งที่2ที่ออสเตรเลียสั่งขับเอกอัครราชทูตแต่ออสเตรเลียยังคงรักษาช่องทางทางการทูตกับอิหร่านไว้ต่อไปเพื่อประโยชน์ของพลเมืองเธอทราบดีว่ามีชาวออสเตรเลียจำนวนมากที่มีสายสัมพันธ์ครอบครัวในอิหร่านแต่แนะนำผู้ที่กำลังคิดเดินทางไปอิหร่านในเวลานี้เพราะว่ารัฐบาลมีขีดความสามารถในการจำกัดมากขึ้นในการให้การช่วยเหลือด้านกงสุลชาวออสเตรเลียที่อยู่ในอิหร่านก็ขอให้เดินทางกลับทันทีในตอนนี้ที่ยังสามารถทำได้อย่างปลอดภัยไมเคิลเบอร์เกสผู้อำนวยการองค์การข่าวกรองความมั่นคงของออสเตรเลียก็บอกว่าผลสอบสวนเนี่ยพบว่าการโจมตีต่อต้านชาวยิวในออสเตรเลีย2ครั้งดังกล่าวมีความเชื่อมโยงกับ IRGC โดย IRGC ใช้เครือข่ายตัวแทนซับซ้อนปิดบังความเกี่ยวข้องกับการโจมตีไม่ให้สาวถึงตัวและมีแนวโน้มจะลงมือโจมตีผลประโยชน์ชาวยิวในออสเตรเลียเพิ่มเติมหัวหน้าหน่วยข่าวกรองออสเตรเลียบอกว่าสถานทูตและนักการทูตอิหร่านไม่มีส่วนเกี่ยวข้องแต่การกระทำของกองกำลังสำคัญของอิหร่านเป็นเรื่องที่รับไม่ได้อย่างสิ้นเชิงพวกเขาทำให้ชีวิตผู้คนตกอยู่ในความเสี่ยงก่อความหวาดผวาในชุมชนและทำลายสายใยทางสังคมครับ ในขณะที่ทางด้านโดนัลด์ทรัมป์นั้นให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวของทำเนียบขาวนะครับเมื่อวันที่ 26 สิงหาคมที่ผ่านมาบอกว่าการเต้นแทงโก้ต้องใช้คน2คนก็คือหมายความว่าการทำสิ่งใดก็ตามต้องมี2ฝ่ายที่เกี่ยวข้องและมีความรับผิดชอบร่วมกันนั่นเองนะครับและก็บ่งชี้ว่าประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ก็ไม่ใช่คนบริสุทธิ์ผุดผ่องอะไรคนหนุ่มสาวหลายพันคนส่วนใหญ่ก็เป็นคนหนุ่มสาวที่ต้องมาจบชีวิตในทุกๆสัปดาห์ถ้าสามารถปกป้องพวกเขาได้ด้วยการคว่ำบาตรหรือว่าด้วยตัวผมเองหรือใช้ระบบรีดภาษีอย่างหนักหน่วงมากๆที่รัสเซียหรือว่ายูเครนหรือใครก็ตามต้องชดใช้เราก็จะทำซึ่งนี่เป็นการเน้นย้ำของโดนัลด์ทรัมป์นะครับคือโดนัลด์ทรัมป์หมายความว่าเขาสามารถที่จะใช้เรื่องของระบบภาษีเนี่ยรีดกับทางด้านยูเครนได้ด้วยไม่ใช่เฉพาะกับทางด้านรัสเซีย ทรัมป์เน้นย้ำว่าเขาพร้อมกำหนดมาตรการการคว่ำบาตรรอบใหม่เล่นงานรัสเซียแต่เราต้องมีจุดจบเราคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจผมกำลังพูดถึงเศรษฐกิจเพราะว่าเราจะไม่มุ่งหน้าสู่สงครามโลกนอกจากนี้ทรัมป์ยังหันไปวิพากษ์วิจารณ์โจไบเดนผู้นำของสหรัฐคนก่อนเรียกเขาว่าไร้ความสามารถโดยสิ้นเชิงต่อการได้ให้เกิดความขัดแย้งรัสเซียและยูเครนเกิดขึ้นตั้งแต่แรกโดนัลด์ทรัมป์บอกแบบนี้ครับบอกว่าไม่มีใครเข้าสู่สงครามและคิดว่าตัวเองจะเป็นฝ่ายแพ้พวกเขาก็เข้าสู่สงครามผมมั่นใจว่ายูเครนก็คงคิดว่าพวกเขาจะเป็นฝ่ายชนะแต่คุณลองคิดสิว่าคุณกำลังจะเอาชนะใครบางคนที่มีขนาดใหญ่กว่าคุณ15 เท่าอย่างนั้นหรือไบเดนไม่ควรปล่อยให้เรื่องนี้เกิดขึ้นมาตั้งแต่แรกนี่คือสิ่งที่โดนัลด์ทรัมป์ย้ำนะครับอย่างไรก็ตามประธานาธิบดีสหรัฐดูเหมือนจะปฏิเสธความกังวลของรัสเซียเกี่ยวกับความชอบธรรมทางกฎหมายของเซเลนกี้ที่พวกเขาพูดบอกว่ามันไม่สำคัญหรอกมันไร้สาระมันเป็นการแสดงท่าทีเท่านั้นเองเรื่องดังกล่าวเกิดขึ้นหลังจากที่เซอร์เกย์ลารอฟรัฐมนตรีต่างประเทศของรัสเซียเน้นย้ำท่าทีของรัสเซียว่าระหว่างการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะครับบอกว่าเซเลนกี้เนี่ยเป็นหัวหน้ารัฐบาลโดยพฤตินัยแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาพ้นจากตำแหน่งหน้าที่ไปแล้วซึ่งเรื่องนี้เนี่ยครับก็บอกว่ามันไม่มีความชอบธรรมในทางกฎหมายในการที่จะมาลงนามข้อตกลงแต่ทรัมป์บอกว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้มันไม่สำคัญอะไรนะครับแต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจก็คือทรัมป์ก็บอกว่าเขาพร้อมที่จะคว่ำบาตรแล้วก็ใช้เรื่องของภาษีเล่นงานยูเครนถ้าหากไม่ยอมยุติสงครามก่อนหน้านี้เนี่ยทรัมป์เนี่ยขู่จะเล่นงานรัสเซียอยู่เรื่องเนืองๆแต่ว่าคราวนี้เนี่ยบอกจะเล่นงานยูเครนด้วยครับ
ครับ อืม อืม
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ